ขั้นตอนแรกนะคะทำยังไงคะคุณตั้งโอขา
ก็คือเอาน้ำใส่2ถ้วยตวงนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เริ่มเลยค่ะคุณเปิ้ลค่ะ
จัดไปเลย น้ำใสนะคะ
2ถ้วยนะคะ
ถ้วยที่หนึ่งค่ะ และก็ถ้วยที่สองค่ะ ต่อไปทำยังไงคะคุณตั้งโอคะ
แล้วก็เอาขี้เถ้าใส่ค่ะคุณเปิ้ล
สำหรับขี้เถ้านี้นะคะ
ค่ะ
มันสามารถนำมาทำอาหารได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันไม่มีสารตกค้างค่ะเพราะว่าเนื้อของปลาหมึกมันจะดูดซับเอาแต่ พวกน้ำนะคะจะไม่เอาพวกนี้เข้าไปค่ะ
ค่ะเทใส่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อีกไหม
พอแล้วค่ะคุณเปิ้ลค่ะ
อีกไหม
แล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ1คืนหรือว่าให้มันนอนก็ได้ค่ะ ตักน้ำขี้เถ้าออกค่ะ เอาที่มันใสๆนะคะไม่เอาตะกอนค่ะที่ตักน้ำขี้เถ้าออกแล้วนะคะเราก็นำเอาปลาหมึก4ตัวค่ะแช่ลงไป1คืนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของน้ำเบกกิ้งโซดาเราจะนำน้ำเบกกิ้งโซดานะคะผงเบกกิ้งโซดาใส่2ช้อนค่ะ แล้วก็ทำการละลายหรือคนนั่นเองค่ะ หลังจากที่คนแล้วมันละลายเข้ากันเป็นน้ำเดียวกันแล้วนะคะเราก็นำเอาปลาหมึกลง4ตัวค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้1คืนนะคะเราก็จะมาดูผลลัพธ์วันพรุ่งนี้ค่ะว่าหลังจากที่เราแช่ปลาหมึกในน้ำเบกกิ้งโซดาไว้1คืนนะคะเราก็จะนำปลาหมึกออกมาล้างค่ะ แล้วก็จะนำปลาหมึกไปล้างนะคะ ไปนะคะเราจะตักปลาหมึกจากน้ำขี้เถ้าแล้วก็มาล้างน้ำสะอาดนะคะ จากนั้นก็ล้างแล้วก็ทำความสะอาดปลาหมึกนะคะ น้ำขี้เถ้าหรือว่าน้ำเบกกิ้งโซดาสามารถนำมาประกอบอาหารได้นะคะไม่มีสารอันตรายค่ะ ค่ะเรามาฟังสาระน่ารู้กันนะคะปฏิกิริยาที่ปลาหมึกพองตัวเกิดจากโปรตีนในปลาหมึกแห้งมีกรดคาร์บอกซิลิกที่ดูดซึมได้เฉพาะน้ำดังนั้นเมื่อเรานำไปแช่ในน้ำขี้เถ้าหรือว่าน้ำเบกกิ้งโซดาซึ่งมีค่าความเป็นด่าง มีโพแทสเซียมคาร์บอเนต อิออนของโพแทสเซียมก็จะเข้าไปแทนที่ของอิออนไฮโดรเจน ที่อยู่ในหมู่กรดคาร์บอกซิลิก ด้วยขนาดอิออนโพแทสเซียมในน้ำด่าง มีขนาดใหญ่กว่าอิออนไฮโดรเจน ทำให้ผลึกสายโซ่พอลีเปปไทด์ที่เคยจับตัวกันแน่นในปลาหมึกถูกฉีกออก น้ำที่อยู่ในภายนอกก็จะสร้างแรงต้านออสโมซิสเข้าไปในเนื้อปลาหมึกทันที ทำให้เกิดความแน่น เด้งกรอบ แต่พอลีเปปไทด์ในปลาหมึกที่ถูกฉีกออกจนเสียรูปไปแล้ว จะไม่สามารถกลับมาเรียงเป็นโครงสร้างเดิมได้ ดังนั้นปลาหมึกกรอบจะไม่สามารถแปรผันให้กลับมาเป็นปลาหมึกแห้งได้อีก นอกจากนี้เมื่อน้ำเข้าไปแทนทุกส่วนของเนื้อปลาหมึกแล้ว ก็จะหยุดเกิดปฏิกิริยาดังกล่าว ดังนั้นการเพิ่มระยะในการแช่จึงไม่สามารถทำให้ปลาหมึกพองตัวได้อีกอย่างไร และไม่ต้องกังวลเรื่องสารตกค้างเพราะเซลล์ปลาหมึกจะดูดซึมเฉพาะน้ำ แต่จะไม่ดูดซึมความเป็นด่างเข้าไปในตัวของมันนั่นเองค่ะ สามารถกินได้อย่างสบายใจและปลอดภัยแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องปลาหมึกกรอบเย็นตาโฟ
โอเค
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวสาริกาซองผมค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐรินทร์ บุญหนุนค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาปริชานนท์ค่ะ
ดิฉันนางสาวทานกมลประดับธรรมค่ะ
ดิฉันนางสาวจิราพรมาถาวรค่ะ
ดิฉันนางสาวพรการเพียรสเกตค่ะ และดิฉันนางสาววิมาลากองเกิดค่ะ
และนี่คือการทดลองของโครงงานของกลุ่มของพวกเรา วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ